สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมา อภิปรายกันต่อนะครับ เกี่ยวกับ ทฤษฎีโฟตอนนะครับของไอน์สไตน์นะครับ ที่เอาไปอธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับ ก็ทบทวนก่อนนะครับ ก็ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับ เกิดขึ้นเมื่อ คลื่นไฟฟ้านะครับตกกระทบผิวโลหะนะครับ แล้วทำให้อิเล็กตรอนที่ผิวโลหะนะครับหลุดออกมาได้นะครับ อิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเนี่ยเรียกว่าโฟโตอิเล็กตรอนนะครับ photo ที่แปลว่าแสงนะครับ อ่าอันนี้ทวนศัพท์ไปนิดนึงนะครับ photo แปลว่าแสงนะครับ เหมือนที่นักเรียนเคยเรียนชีววิทยาเนาะ photosynthesis นะครับ synthesis แปลว่าสังเคราะห์นะครับ photo แปลว่าแสง แปลตรงๆก็คือสังเคราะห์แสงนะครับ เพราะนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยชื่อเรียกก็คือโฟโตอิเล็กตรอนนะครับ ก็หมายถึง อิเล็กตรอนแสง ก็อาจจะหมายถึงอิเล็กตรอนที่ที่หลุดออกมาเพราะว่าไปเจอแสงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าแสงใช่ไหมครับไปตกกระทบผิวโลหะนะครับ ถ้าอธิบายตามทฤษฎีโฟตอนของไอน์สไตน์นะครับ ก็อธิบายได้ว่า แสงนะครับประกอบด้วยลำอนุภาคโฟตอนนะครับ และถามว่าโฟตอนคืออะไร โฟตอนก็คือ อนุภาคในคลื่นไฟฟ้านะครับ ก็คือเป็นก้อนพลังงานนะครับ เป็นก้อนพลังงาน เพราะนั้นเนี่ย โฟตอน ที่เป็นลำอนุภาคในคลื่นไฟฟ้านะครับ เมื่อตกกระทบอิเล็กตรอนแล้วใช่ไหมครับ ถ้าโฟตอนมีพลังงานสูงพอนะครับ ก็จะ transfer พลังงานให้อิเล็กตรอนทั้งหมดเลยนะครับ อิเล็กตรอนก็สามารถหลุดได้นะครับ แต่ถ้าโฟตอนพลังงานไม่พอ ก็ไม่สามารถเกิดปรากฏการณ์นี้ได้เนาะ อิเล็กตรอนก็ไม่หลุดนะครับ ทีนี้เนี่ยพลังงานโฟตอนขึ้นกับอะไรนะครับ ไอน์สไตน์ก็บอกว่าโฟตอนหนึ่งตัวเนี่ยมีพลังงานเท่ากับ เอช เอฟ นะครับ โดยที่ H เนี่ยคือค่าคงที่ของแพลงค์นะครับ ส่วน F นี่ก็คือความถี่ของคลื่นไฟฟ้าถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าคลื่นไฟฟ้าเนี่ยมีความถี่สูงนะครับ โฟตอนแต่ละตัวก็จะมีความถี่สูง มีพลังงานมากไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็เลยเอาทฤษฎีโฟตอนนะครับ มาอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ นะครับ อย่างถูกต้องก็คืออธิบายได้สอดคล้องนะครับนะครับ เพราะนั้นเนี่ย แต่อันนี้ก็เสริมความรู้ให้เล็กน้อยนะครับ ก็คือโลหะแต่ละชนิดนะครับ มันมีพลังงานยึดเหนี่ยว อิเล็กตรอนในโลหะไม่เท่ากันนะครับ บางชนิดเนี่ยอิเล็กตรอนก็หลุดยากเนาะก็คือยึดเหนี่ยวด้วยพลังงานยึดเหนี่ยวสูงนะครับ เช่น อ ทองเนี่ยครับพลังงานยึดเหนี่ยว ห้าจุดหนึ่ง อี วี ถูกไหมครับ แต่ในขณะที่โซเดียมเนี่ยพลังงานยึดเหนี่ยวแค่ สองจุดเจ็ด อี วี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างโซเดียมเนี่ยเราใช้คลื่นไฟฟ้าที่ความถี่ที่ไม่สูงมากนะครับ ก็สามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์ได้นะครับ แต่อย่างทองอย่างนิกเกิลเนี่ยก็ อาจจะต้องใช้คลื่นไฟฟ้าที่มีความถี่สูงหน่อยนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ ทฤษฎีโฟตอนเนี่ยตอนนั้นถูกคิดค้นขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้รับความยอมรับเนาะเพราะว่า มันไปขัดกับ ทฤษฎีฟิสิกส์เดิมนะครับ ก็คือ ฟิสิกส์ยุคเดิมนะครับ ซึ่ง ฟิสิกส์ยุคเดิมเนี่ย เขาก็ตีความหมายว่า คืออะไรเป็นอนุภาคก็เป็นอนุภาคไป อะไรเป็นคลื่นก็เป็นคลื่นไปนะครับ อนุภาคจะแสดงสมบัติคลื่นก็ไม่ได้ คลื่นก็จะแสดงสมบัติอนุภาคก็ไม่ได้ถูกไหมครับ อันนี้งงไหมครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดเราเรียนคลื่นเนาะเราก็จะรู้ว่าคลื่นเนี่ยมันสามารถสะท้อนหักเหแทรกสอดเลี้ยวเบนได้ถูกไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าไอน์สไตน์เสนอแบบนี้เนี่ยมันก็หมายความว่า ตัวคลื่นไฟฟ้าเนี่ยก็ประพฤติตัวเป็น อนุภาคได้ มันก็อาจจะหมายถึงว่าตัวอนุภาคเองเนี่ยก็แสดงสมบัติความเป็นคลื่นได้ ก็อย่างเช่นอนุภาคอาจจะแทรกสอดได้เลี้ยวเบนได้ถูกไหมครับ อ่า อันนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มไปกันใหญ่แล้วถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีการทดลองอะไรมา support มามามาสนับสนุนว่าเออมันที่เขาคิดนี่มันจริงเนาะ มันก็เลย ยังไม่ได้รับการยอมรับยอมรับนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่เป็นไร อันนี้เราลองดูไปก่อนนะครับ ก็คือ จากการที่เขาเอาทฤษฎีโฟตอนนะครับ มาอธิบายปรากฏการณ์นี้เนาะ มันก็อธิบายแล้วสอดคล้องกับ กับผลการทดลองเนาะ ก็คือหมายความว่า ถ้าโฟตอนนะครับมีพลังงานสูงพอ ก็จะทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยหลุดได้ถูกไหมครับ เป็น interaction แบบ one to one ก็คือหนึ่งโฟโตอิเล็กตรอนทำให้เกิด โฟโตอิเล็กตรอนหนึ่งตัวถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าแสงหรือคลื่นไฟฟ้าเนี่ยมีความเข้มมากๆนะครับ ไอน์สไตน์บอกว่าถ้าแสงหรือคลื่นไฟฟ้ามีความเข้มมากๆเนี่ย มันจะมีจำนวนโฟตอนเยอะนะครับ ถ้าเกิดโฟตอนเยอะแล้วเกิดอะไรขึ้น สมมติว่ามันเกิดปรากฏการณ์ได้ใช่ไหมครับ อิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเนี่ยก็จะมีจำนวนเยอะตามไปด้วยนะครับ เช่น สมมุติว่า คลื่นไฟฟ้าเนี่ยมี ความเข้มสูงมีโฟตอนหนึ่งร้อยล้านตัวนะครับ ถ้าเกิดว่ามีความถี่สูงพอนะครับ เกิดปรากฏการณ์ได้ นะครับ สมมติว่ามีโฟตอนหนึ่งร้อยล้านตัว พอไปชนอิเล็กตรอนที่ผิวโลหะปุ๊บ อิเล็กตรอนก็จะหลุดหนึ่งร้อยล้านตัวเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าโฟตอนหนึ่งตัวทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอนหนึ่งตัวนะครับ ก็คือปกติโฟตอนน่ะเวลามันถ่ายเทพลังงานนะมัน transfer พลังงานเนี่ยมันให้หมดเลยนะครับ ให้หมดใจเลย นะครับ ไม่ไม่ไม่เหลืออะไรไว้เลย ก็คือ สมมุติว่า มันให้พลังงานไปแล้วนะครับ สมมติพลังงานมันสูงเกินสูงสูงเกินกว่าพลังงานยึดเหนี่ยวถูกไหมครับ พลังงานที่เหลือเนี่ยก็จะกลายเป็นพลังงานของอิเล็กตรอนในการวิ่งไปนะครับ ก็คือกลายเป็นพลังงานจลน์ของ โฟโตอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า สมมตินะ สมมติว่าพลังงานยึดเหนี่ยวนะครับ เอ่อ ห้าจุดศูนย์ อี วี ใช่ไหมครับ แต่พลังงานโฟตอนเนี่ย สิบห้า อี วี เพราะนั้นเนี่ยพอไปชนปั๊บเนี่ย มันเหลือพลังงานตั้งสิบ อี วี เอาไปทำอะไรครับ ก็เอาเป็นก็กลายเป็นพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอน มันก็จะวิ่งออกวิ่งหลุดออกจากผิวโลหะด้วยความเร็วสูงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือทบทวนของเดิมนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูสมการนะครับ สมการ โฟโตอิเล็กทริกของไอน์สไตน์นะครับ ก็จะมีรูปสมการเป็นรูปนี้เนาะ วิธีดูก็ไม่ยากเลยนะครับ เอช เอฟ เนี่ยก็คือพลังงานของโฟตอนหนึ่งตัวนะ ตัวตัวไฟตัวนี้ครับ ก็คือพลังงานยึดเหนี่ยวของอิเล็กตรอนในผิวโลหะนะครับ หรือจะเรียกว่าฟังก์ชันงานก็ได้นะครับ work function นะครับ ก็คือตัวนี้แหละนะครับ ก็คือ work function ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่า work function นะครับ มีพลังงาน ห้า อี วี นะ แล้วพลังงานของโฟตอนก็ ห้า อี วี เช่นเดียวกันนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น พอโฟตอนไปชนอิเล็กตรอนปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้ไม่มีพลังงานสูงพอเนาะ อิเล็กตรอนก็หลุดใช่ไหมครับ แต่หลุดแล้วทำไมครับ อิเล็กตรอนไม่วิ่ง หลุดเสร็จแล้วก็หยุดอยู่อยู่กับที่นะครับ เพราะว่าไม่มีพลังงานที่เหลือไปทำให้มันวิ่งถูกไหมครับ เพราะว่าโฟตอนที่มาชนเนี่ยมีพลังงานเท่ากับฟังก์ชันงานนะครับ อันนี้สมมติว่าอันนี้ อันนี้ห้าใช่ไหมครับ อันนี้ก็ห้า ห้าลบห้าก็เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย อี เค เป็นศูนย์ ก็คืออิเล็กตรอนหลุดเหมือนกัน แต่หลุดแล้วก็อยู่กับที่นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าฟังก์ชันงานเนี่ยคือห้า แต่ เอช เอฟ เนี่ยโฟตอนมีพลังงานสิบห้าถูกไหมครับ ลบกันแล้วเนี่ยเหลือสิบ ก็แสดงว่าพลังงานที่เหลือเนี่ยก็กลายเป็นพลังงานจลน์ของโฟโตอิเล็กตรอนนะครับ มันก็จะวิ่งออกไปด้วยพลังงานจลน์เท่ากับ สิบ อี วี นะครับ แค่นี้เองไม่ยากอะไรนะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับ ถ้าเราเขียนเป็นภาษาไทยนะ อี เค max นี่ก็คือพลังงานจลน์สูงสุดของโฟโตอิเล็กตรอนนะครับ ส่วน เอช เอฟ นี่ก็คือพลังงานของโฟตอนนะครับ ตัวนี้ก็ฟังก์ชันงานนะครับ ทีนี้เนี่ยเราลองเปลี่ยนรูปใหม่นะ อันนี้อันนี้ทราบอยู่แล้วเนาะ เอช เอฟ F ก็คือความถี่ของ อี เอ็ม wave นะครับ หรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะ ส่วนฟังก์ชันงานเนี่ยเราก็เปลี่ยนรูปใหม่ได้นะครับ ฟังก์ชันงานเนี่ยก็คือพลังงานยึดเหนี่ยวอิเล็กตรอนในโลหะนะครับ ก็เปลี่ยนไปเป็น เอช เอฟ ศูนย์ ก็ได้นะครับ เอฟ ศูนย์ เนี่ยเขาเรียกว่าความถี่ขีดเริ่มนะครับ หรือว่า threshold frequency นะครับ ก็คือหมายความว่าถ้าความถี่ของคลื่นไฟฟ้าเนี่ยไปเท่ากับ เอฟ ศูนย์ เนี่ย ก็จะเกิดปรากฏการณ์ได้ถูกไหมครับ แต่ว่าโฟโตอิเล็กตรอนมันก็ไม่วิ่งนะครับ ก็คือไม่มีพลังงานจลน์ แต่ถ้าเกิดว่าความถี่ของคลื่นไฟฟ้าเนี่ยมันมากกว่า เอฟ ศูนย์ เนี่ย ก็จะเกิดปรากฏการณ์ได้ แล้วก็ทำให้โฟโตอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเนี่ยมีพลังงานจลน์นะครับ ก็คือวิ่งออกไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยเงื่อนไขในการเกิดปรากฏการณ์นี้นะครับ ก็คือความถี่ของคลื่นไฟฟ้าเนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับความถี่ขีดเริ่มนะครับ แค่นี้เองนะครับ ทีนี้เรามาดูพลังงานจลน์สูงสุดของอิเล็กตรอนนะครับ ก็จะแปลงรูปเป็น อี วี เอส นะครับ โดยที่ วี เอส เนี่ยคือศักย์ไฟฟ้าหยุดยั้งนะครับ หรือ stopping potential นะครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยเรียนต่อไปในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ อันนี้ติดไว้ก่อนนะ ว่า อี เค max มันกลายเป็น อี วี เอส ได้ยังไงนะครับ ถ้านักเรียนจำได้เนาะก็คือเหมือนไฮริสเฮิร์สเนี่ยครับทดลองเจอปรากฏการณ์นี้นะครับตอนปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับ แล้วพอปีหนึ่งพันเก้าร้อย ห้า ปีคศนะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าไอน์สไตน์ก็เสนอทฤษฎีโฟตอนใช่ไหมครับ ถัดจากนั้นอีกสิบเอ็ดปีนะครับก็ปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งหกนะครับ โรเบิร์ตมิลลิแกนเนี่ยก็ทำการทดลองนะครับก็พบว่า ผลการทดลองเนี่ยไปสอดคล้องกับ สมการ โฟโตอิเล็กทริกของไอน์สไตน์นะครับ สอดคล้องพอดีเป๊ะเลยนะครับ อันนี้ผลการทดลองของเขานะครับดูนะอันนี้แกนตั้งเป็น อี เค max ถูกไหมครับแกนนอนเป็น frequency นะครับได้กราฟเป็นเส้นตรงสอดคล้องกับสมการของไอน์สไตน์เป๊ะเลยถูกไหมครับ อ่าเห็นนี่เห็นไหมครับสอดคล้องเป๊ะเลยเป็นสมการเส้นตรงนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ก็เลยทำให้ยืนยันว่าทฤษฎีของไอน์สไตน์เนี่ยครับมันจริงนะครับ ก็เลยส่งผลให้ ปีหนึ่งเก้าสองหนึ่งนะครับ ไอน์สไตน์ก็ได้รับรางวัลโนเบลนะครับในฐานะที่เขาเป็นนักฟิสิกส์ทฤษฎีนะครับเป็น theoretical physics นะครับเป็นนักฟิสิกส์ทฤษฎีนะครับ รางวัลที่ให้เนี่ยก็ในฐานะที่เขาค้นพบนะครับ สมการที่ใช้อธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับ เห็นไหมครับกว่าจะได้รางวัลนี้นานมากเลยนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอาจจะได้รางวัลเร็วกว่านี้เยอะอันนี้เนี่ยกว่ากว่าจะ กว่าจะได้รางวัลเนี่ยนานมากคิดคิดงานออกมาแล้วตั้งนานกว่าจะได้รางวัลเนี่ยนานมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะครับว่าที่มาที่ไปจนถึงสุดท้ายเนี่ยของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับมันเป็นยังไงเนาะนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ